สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ทางช่อง Channel YouTube ฟอร์ด by เก่งกี้ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger ค่ะ 4 ประตูรุ่น XLT Gear Auto 6 Speed ค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายสำหรับรุ่น XLT Gear Auto จะอยู่ที่ 92,000 บาทค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเก่งพาชมนะคะ ชุดแต่งรอบคันที่วันนี้ลูกค้าเลือกตกแต่งนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ฟอร์ด by เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเก่งพาไป พบกับวันนี้เลยนะคะ ว่าตกแต่งอะไรบ้างเนาะด้านบนเลยสกูปทรงฟิตค่ะ ทรงขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลย ให้สีเป็นสี two-tone ค่ะ เป็นสีดำเหมือนกับตัวรถนะคะดำเงาเหมือนกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้านนะคะ เพื่อเพิ่มมิตินะคะ ให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น รวมถึงสัญลักษณ์นะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นมามัสแตงค่ะ ให้สีน้องเขาเป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถนั่นเอง ถัดมาค่ะกระจังหน้าวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งกรอบกระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นสีดำด้านเนาะแล้วก็พร้อมฟอนต์อักษร FORD แบบนี้ สามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ วันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยขอบสีแดงนั่นเอง เพื่อทำให้ตัดกันกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ไฟ LED 3 จุดเต็มช่องแบบนี้แสงสีขาวนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่เพิ่มเติมค่ะ เป็นครอบไฟหน้านั่นเอง เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับดวงไฟของเราค่ะ รวมถึงวันนี้ค่ะ อัปเกรดไฟหน้าเต็มระบบอีกเช่นเคยค่ะ ก็มีไฟครีบมัสแตงนะคะ 3 ครีบเนาะรวมถึงวงแหวนวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นวงแหวนทรงกลมนั่นเองค่ะ ในส่วนของลูกแก้วนะคะ ดวงตาวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ Red Eye ค่ะ แล้วก็พร้อมกับไฟ daytime นะคะ ไฟวิ่งกลางวันพร้อมกับต่อสเต็ปไฟเลี้ยวค่ะ มาที่ด้านข้างตัวรถบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ วันนี้ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดความแตกต่างนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นซุ้มล้อแท้นะคะ จากทางฟอร์ดเลย ซึ่งตัวหมุดเงินเงินพี่ๆสังเกตเนาะนี่จะมีตัวโลโก้ฟอร์ดแบบนี้เลยค่ะ แต่มีหมุดก็ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ ตัวหมุดตัวนี้นะคะ เจาะอยู่แค่ตัวซุ้มล้อเนาะแต่ว่าทำการติดตั้งนะคะ ติดซีลอย่างดีแน่นหนา แต่ไม่ได้เจาะตัวรถเลย ถัดมาที่ล้อบ้างค่ะ ล้อวันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกค่ะ เป็นล้อขนาด 18 นิ้วค่ะ แม็กนะคะก็เป็นแม็กนะคะ ลายดอกไม้ค่ะ จับคู่กับยาง Monster AT2 นั่นเอง ซีรีส์ยาง 265 60 R18 ค่ะ เดิมๆแล้วค่ะ ในส่วนของตัวแก้มน้องเขานะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ วันนี้ทำการครอบให้เป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดค่ะ วันนี้ก็ให้สีเป็นสีดำด้านนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเองค่ะ ด้านบนราวหลังคาค่ะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะคะ ติดอย่างแน่นหนาค่ะ ในส่วนของกันสาดค่ะ เข้ารูป4ชิ้นตรงรุ่นเลย อันนี้ก็เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารเนาะเผื่อพี่ๆไปจอดรถกลางแดดนะคะ สามารถลดกระจกลงได้นะคะ ระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเอง ในส่วนของฟิล์มติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ Ultimate ให้เลยสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ สติกเกอร์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ลูกค้าออกแบบดีไซน์เองเลยนะคะ เลือกสีสติกเกอร์เป็นสีส้มนะคะ ซึ่งตัดกันมากเลยเนาะกับตัวรถที่เป็นสีดำค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ตัวนี้ใช้งานบ่อยนะคะ ส่วนใหญ่พี่ๆก็จะเลือกเป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะคะ ท้ายกระบะกันบ้างค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็น roll bar เหล็กค่ะ ทรงสปอร์ตนะคะ ขายาวของ Outlander รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนด้วยนะคะ ท้ายกระบะค่ะ ครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟ รวมถึงเบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบแบบนี้ แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์รอบคันสามารถออกแบบตกแต่งได้นะคะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ วันนี้นะคะกันชนท้ายค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ค่ะ เป็นกันชนท้าย LM นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะติดตั้งอุปกรณ์เสริมแล้วนะคะ อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ ที่มาจากโรงงานยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้เก่งทดสอบแล้วเนาะในส่วนของภายในค่ะสำหรับรุ่น XLT นะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ รวมถึงคานหน้าจอนะคะ จอกลางจะเป็นจอขนาด 8 นิ้วค่ะ เป็นระบบทัชสกรีนนะคะ สามารถรองรับค่ะ Android Auto ค่ะ และ Apple CarPlay นั่นเองค่ะ ยังมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยค่ะ 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ ฝากไปด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจ Ford Ranger หรือ Ford Everest ค่ะ สามารถทักทายหาเก่งกี้ได้นะคะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้ให้แล้วนะ เบอร์โทรหรือ ID Line สามารถปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะคะ ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะคะ และยังเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งนะคะ ทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest เพิ่มเติมได้ที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วนะคะ ขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ วันนี้เก่งกี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย